สวัสดีค่ะ สาวหมอนมือนี้จะมาเสนอเมนูแซลมอนมันบดซอสครีมค่ะ ก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ ทำมันบดก่อนจ้า มันฝรั่งค่ะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ แล้วก็จะมีครีมค่ะ แล้วก็จะมี เนย ส่วนผสมในการทำมันบดนะคะ เราจะเอามันไปต้มให้สุกก่อนค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็เอามันใส่หม้อแบบนี้ แล้วก็เทส่วนผสมลงไป ก็จะมี ครีมประมาณสามช้อนโต๊ะ สับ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  ต้มมันให้พอเนื้อมัน เละนิดนึง มันจะได้บดง่าย แล้วทีนี้ก็จะใส่เกลือลงไป แล้วก็ เนย เนยเค็มลงไปค่ะ สักหนึ่งช้อน สองช้อนชาตะดูตามประมาณปริมาณของมันบดว่ามันเยอะหรือมันน้อยนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยจ้า แล้วเราก็จะบดบดให้มันเข้ากัน บดให้มันละเอียดเข้ากัน แบบนี้เลยค่ะ บดไปเรื่อยจ้า บดละเอียดแล้วเราก็จะพักไว้ค่ะ แล้วมาลงมือทำ มาทอดปลากันเลยค่ะ ปลาแซลมอน แล้วก็จะใส่คลุกรสดีนิดนึงเพื่อความนัวเนาะ แล้วทีนี้ก็คลุกๆให้มันเข้ากันจ้า ทั้งสองด้านเลยทั้งหนังทั้งเนื้อเลยจ้า แบบนี้พองั้นเราก็จะเอาแป้งมันสำปะหลังค่ะ ลงไปคลุกแค่นั้นนะ แบบคลุกให้ทั่วไม่ต้องผสมอะไรทั้งนั้นค่ะ คลุกแค่แป้งแบบนี้เลยค่ะ คลุกมันให้ทั่วทั้งสองข้างเลยจ้า แล้วเราก็เสร็จก็จะไปตั้งกระทะกันจ้า ก็จะทอดก็ใส่เนยลงไปค่ะ แล้วเราก็จะ ตอนแรกเปิดไฟแรงก่อนนะคะ พอไฟแรงปุ๊บ เราก็เบาไฟให้มันขนาดเหลือ เอ่อ ปานกลาง แล้วก็เอาปลาลงไปทอด ทอดหนังก่อนจ้ะ เพราะปลามันจะทอดสุกเร็วเนาะ ปลาแซลมอน เราก็จะทอดหนังให้มันร้อนขึ้นมา แป๊บหนึ่งเราก็จะพลิกด้าน ทอดไม่นานค่ะ ดูว่าให้มันสุกพอได้ที่ก็ ประมาณ กะเอาเนาะ ทอดทั้งสี่ด้านเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทอดให้มันเหลือง ให้มันเหลืองดูสีน่ารับประทานเหลืองกรอบ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็เสร็จแล้วก็จะไปพักไว้ค่ะ ในการพักไว้แล้วเราจะมาทำน้ำซอสกันขั้นต่อไปค่ะ สาวหมอนก็จะมีผักที่เตรียมไว้ก็จะมีเป็นผักรวมมิตรนะคะ แครอท เอ่อ ถั่วแล้วก็ข้าวโพดเทลงไปเลยค่ะในเนยที่เราทอดปลาไว้แล้ว เทลงไปในเนยเลยค่ะ ไฟอ่อนๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวผักจะไหม้ เพราะเอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ ก็ประมาณว่าตั้งกระทะให้มัน ผักละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆจ้า คนไปเรื่อยๆให้ผักสุกไปในตัวค่ะ อันนี้เราจะทำเป็น น้ำซอสเพื่อ ราดปลาของเรานะคะ พอเสร็จแล้ว กะว่าผักสุกแล้วหมอนก็จะเท ครีมที่เราเตรียมไว้ประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ หรือประมาณหนึ่งกล่องค่ะครีม หมอนเทลงไปหมดเลย แล้วหมอนจะใส่รสดีไปนิดนึงเพื่อความเพิ่มรสชาติเนาะ เพราะว่าซอสทำซอสอยู่ฝรั่งของฝรั่งเขาไม่ค่อยใส่อะไรหรอกค่ะ บางทีเขาใส่แค่เกลือ แต่เราเพิ่มรสชาติไปนิดนึงก็คือ รสดีค่ะ แล้วก็ทิ้ง คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันก็จะขึ้น เอ่อ ทำให้น้ำข้นขึ้น แล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ